สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุณยายว่างไม่ได้ทำงาน คุณยายจะมาทำกับข้าว ใส่กล่องเลยแช่แข็งไว้เยอะๆ เพราะว่าวันนี้ฝนตกก็เลยไม่ได้ทำงาน ไม่มีอะไรทำ ทำกับข้าว คุณยายมีตับไก่ อะไรที่อยู่ในช่องแข็งคุณยายก็เลยเอาออกมาเนี่ยตับไก่ล้างแล้วก็หั่นเล็กๆเสร็จแล้ว ทั้งกึ๋นไก่ แล้วก็หัวใจไก่ไปซื้อมา ทำ คิดเมนูไม่ออกวันนี้ก็เลยคิดได้ว่าฝนตกแล้วแล้วไม่มีอะไรจะทำพอดีไปค้น ช่องแข็งก็เจอตับไก่หัวใจไก่กึ๋นไก่ แล้วคุณยายก็ จะทำผัดขิงไก่ จะทำเยอะๆเลยค่ะเพราะว่าจะแพ็คไว้ ให้กินได้เป็นอาทิตย์ หรือว่าเป็น5 วันไปเลยตื่นเช้าเราก็ไปทำงานก็ไม่ต้องทำเอาออกมาจากช่องแข็ง นี่ค่ะเนี่ยคุณยายจะใส่กล่องอย่างนี้ไว้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ คุณยายจะผัดสไตล์คุณยาย มีอันไหนใส่อันนั้น ใส่กระเทียมสับค่ะ แล้วคุณยายก็ใส่กึ๋นไก่ก่อนเพราะว่าเขา จะสุกยากหน่อย กึ๋นไก่กับหัวใจไก่เขาจะสุกยากหน่อยคุณยายใส่เลย ตับไก่เอาไว้ทีหลัง ต่อไปคุณยายก็จะใส่ตับไก่ กึ๋นไก่กับหัวใจไก่รู้สึกว่าสุกแล้วทีนี้คุณยายก็จะใส่ตับ ลงไป ทำครั้งเดียวกินได้1 อาทิตย์ โอเคปล่อยให้เขาเดือดอีกที <coughs> ให้สุกก่อนเดี๋ยวค่อยมาปรุง ดูละ ต่อไปคุณยายก็จะใส่แครอท พอมันมีสีสันชอบแครอทด้วย ต้นหอมไม่มีคุณยายจะใส่หอมหัวใหญ่ทีหลัง อันนี้ใส่ขิงไปพร้อมเลยให้เขาหอม อันนี้ พริกหยวกใหญ่พริกหวานคุณยายไว้ใส่ทีหลังเพราะว่าเขาจะเละเร็ว แล้วก็เห็ดหูหนู นี่คุณยายมีเยอะจะใส่เยอะ ชอบเห็ดหูหนู เต็มกระทะ มีอีกนะไม่ใช่ มีอีกนะเนี่ยใส่จนหมดแช่น้ำเยอะแล้วใส่ให้หมดเลย โอ้เยอะมากเอ้าจะคนยังไงเนี่ยทีนี้ เยอะมากๆ เยอะมากเลย ทำแล้วก็แช่แข็งไว้วันไหนขี้เกียจทำกับข้าวอย่างอื่นก็เอาออกมากิน แต่ขิงอาจจะน้อยไป วันนี้ฝนตกค่ะทุกคน พายุเข้า คุณยายเลยไม่ได้ทำงาน ก็เลยหาอะไรทำเนี่ยทำกับข้าว ป๊าดเต็มกระทะเลย ซอสเหลือแค่นี้ใส่ให้หมด หมดละ ใส่เต้าเจี้ยวเดี๋ยวเค็มใส่น้อยๆ อุ้ยเค็ม อยากกินข้าวมันไก่ก็อยากนะเนี่ย ใส่คนอร์ค่ะ ใส่น้ำตาล ให้ออกหวานๆหน่อย คุณยายชอบใส่แครอทเยอะๆเพราะว่ามัน หวานด้วยอร่อยแล้วก็ อันนี้น้ำมันหอยค่ะ พริกไทยนิดๆ ดูสิฝนตกเปิดหน้าต่างมันก็ได้ยินเสียงลมเข้าวู้วู้ลมพัด เดี๋ยวเรามาดูกันตอนคุณยาย ให้สุกก่อนนะคะ ใส่ปิดฝาไว้ก่อนแป๊บนึง เยอะมาก นี่ค่ะสวยสวยมากเลยค่ะดูสิสีสันคุณยายใส่ พริกหวาน แล้วก็ใส่แครอทชิมดูก่อน อร่อย อร่อย อันนี้ใส่ต้นหอมนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณยายปล่อยให้เขาเย็นแล้วก็จะใส่แพ็คไว้จะแพ็คกล่องไว้ใส่ตู้เย็น ใส่ตู้แช่แข็ง หิวข้าวแล้วเนี่ย นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะคุณยายได้5 กล่อง แล้วเหลืออีกประมาณ2 มื้อคุณยายเก็บไว้เอาไว้กินตอนเย็นแล้วก็พรุ่งนี้ อันนี้ก็คือจะแช่แข็งไว้ไปทำงานวันจันทร์ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันเลยค่ะคุณยายขอตัวก่อนนะคะคุณยายจะกินข้าวค่ะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ